สวัสดีครับก็ผมกางเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้channel ของอาคิโตะนะ ตอนนี้ผมได้เป็น partner นะครับ แล้วผมก็แขกรับเชิญผมมิสเตอร์ปาล์มนะ ขอเสียงนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อปาล์มครับ
เขาจะมาแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับให้เขามาช่วยพากย์เราเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ นั่นนะ
เห็นรถครับ
เดี๋ยวผมจะขับตามไปนะ รู้สึกมันจะขโมยตัวเด็กไปนะครับ ขับไปเลยพุ่ง
ขับไปเลย ใครไม่เกิดเบอร์
ใครมาเล่นวะ โอ้ย
ใครไม่เกิดเบอร์
อย่าเล่นเลยป้า คุณปาผมอย่าเล่น
ยังไม่เกิดเบอร์เลย
แล้วใครกด
จำผมได้ไหม
อ้าวคุณเอครับกลับมาแล้วครับ
ครับ
และนี่ก็แขกรับเชิญผมอีกคนนึงก็คุณเอครับ ไปกันเลยครับ
กลับมาความเซอร์ไพรส์พิเศษเอ้าเปิดกล้องดิ
เอ้ยอะไรวะอะไรอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันจะไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ
บ๊ายบายโชคดี
Payback time เฮ้ย มาช่วยแล้ว
ไรเดอร์
Rider Kick
เอ้ยกูลืมสปาว
ชนะได้ไงวะ ผ่านไปได้ไง เอครับ
ครับ
เอครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ
ฝึกเล่น
เดี๋ยวผมจะแบนคุณนะครับ
อยากฝึกเล่น
ในสกายครับ เดี๋ยวผมจะแบนคุณนะแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ด่านนี้ไม่ชื่อว่าอะไรผมไม่ทันได้อ่านนะ เมื่อกี้ทันอ่านไหมครับ คลิปเอาออกไป กูไม่ไปครับ อะไรอ่ะ
ไปกู
จะ
มองไม่เห็น
เข้าไปไม่ เจอแล้ว
ก็ไม่ต้องมองครับคุณเอครับ
มอง กระโดดไม่ได้เหรอดึงอ่ะ ขับอย่างเร็วเออ
ไปแล้ว
คน เดี๋ยวมันก็คว่ำ
ลงอย่างดิจิตอลโอ้จะ
ดิจิตอลเกิน
เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เส้นทาง
แล้วทำไมถึงไม่ได้ถอยหลังก่อนนะ
จะได้ละได้ละได้ละ เรียบร้อยครับ
หัวโขกตาย หัวโพส
แล้วอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เราก็วิ่งวนไปวนมาเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะ ลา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 เอ้ยอะไรวะ ลงไปดีกว่า อะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไม่รู้เราแสงยิงปิ้ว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 หรือเปล่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โตตาย
กระดูก ย้อนเวลา ย้อนเวลา ตอนนี้เราก็ย้อนเวลาไปสู่โลกแล้วจ้ะแล้วก็ไปดูกันโลกอะไร
ป่าจังเกิล
มันคือโลกอะไร โลกของไดโนเสาร์ครับ เต่าล้านปีครับ เราก็ไปเลยนะครับ
เสาต่อล้านปี
นี่ครับ
เสาตายไอ้โต๊ะมันทำอะไรให้นายเสาตายเนี่ย
เรียกผมว่าไอโตะครับ ผมชื่อไอโตะ ไอโตะ
แล้วใช้ไอ้โต๊ะ
เมื่อกี้มึงเรียกชื่อกูว่าอะไรนะครับ ใครชื่อโตะชื่อไอโตะ
ไอ้โต๊ะ
ชื่อเล่นว่าตีอะพอยังครับ ผมได้ชื่อว่าอาคิโตะ เอ้ย อะไรวะ thank you you คุณเจอฉันที่นี่ แล้วก็
แล้วก็โดนงับไป
แล้วมันก็ไปแล้วครับ มันหายตัวไปแล้ว
บ๊ายบายโชคดีหน่อยโชคดี
เอ้ย ไม่ได้คุยกับเขาเลย อะไรเนี่ย โห เลือดกระจุย เราก็จะข้ามขอนไม้นี่ไปนะ ข้ามไม่ได้
เลือดสาดกระเด็นเลยครับ เหลือนี่เป็นชิ้นๆ
จะขึ้นไปได้ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้แล้ว เราก็จะลงไปนะ
ลงไปสู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้น
แล้วเราก็ไปดูฝั่งทางนี้มีอะไรมั่งครับ ไข่เดียวเขากระโดดข้ามมาสิครับ จะอยู่ทำไม จะสุดขอบแมป รู้สึกจะเห็นนะตัวบ้าอยู่วะ เมื่อกี้ตัวอะไรวะ สไปโนซอรัส
สไปโน
สไปโนซอรัสนะครับ
จะถอยหลังทำไม
ผมก็ไม่รู้ เห็นทำอย่างนี้ผมก็เลยลองเข้ามาดูว่ามันมีอะไรไหม อ๋อ มันเป็นทางลงไป ทางลงไปไหนก็ไม่รู้ว่า โอ้ ขาไม่หักเลยนะครับ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หาไม่หาหมด
ไม่เจ็บเลยครับ จะเกือบไข่ขาดนะ
โอ้ชน ไอ้ขาดละ
ขาหักไปข้างหนึ่งครับ เอ้ยได้อะไรมาด้วยเนี่ยโอ้เห็นปะ
ดู
แลนก็กด Z Z แล้วก็
เอาลงไป
Z Z ไม่โดน
แซขึ้นแซขึ้น
แล้วก็จับมัน จะติด <laughs> แขนติด โอ้ย โอ้ติดนะครับ ทำ
ฮะ
ติดตัวติดแขนหักละข้างหนึ่งครับจบอ่ะ
ฉันหลุด
จับไว้จับไว้สิครับ โอ้ยจับไว้ ปล่อยเถอะ แขนหลุดละข้างหนึ่ง
อีกข้างนึงครับ
แค่นี้มันจับไม่ได้แล้วก็จบของแมตช์นี้ไปเลยนะลืมเปิดเสียงครับว่าแล้วลืมอะไรครับ
โอ้
แล้วก็ไปที่ด่านไรดีต่ออะไรต่อดีนะด่านน้ำครับ
เออครับ
เสียงดัดจริตมากเลยครับเรารอแป๊บนึงแมปอะไรวะเอ้ยใส่หมวกไอ้นี่
เออ
เฮ้ยคิดถึงตอนเล่นเดลซิ่งเลย
อ๋อ
ที่มันใส่หมวกเนี้ย
เออใช่
ไปต่อแล้วไปต่อเอ้ยอะไรวะเฮ้ยมันหลุดมันหายลูกบอลไม่เอาบอล
อิตาเด ฮะ
ไม่เอาลูกบอลหัวหลุดแล้วโอ้ยหัวโอ้เอาไปทางนี้ไหม
เนี่ย
ลูก
ลูกโอ้ลูกนี่ชอบเล่นถลาลม
ลูกถลาลม ติดครับติดหมุนเรียบร้อยครับ
เรานี่ขึ้นไปเดี๋ยวนี่คุณก็จะรู้เอง
แล้วผมบอกข่าวไปยังตอนนี้ผมได้เป็น partner กับ
บอกไปแล้ว
ไอ้นี่นะครับ Maker Studio นะครับตอนนี้ผมก็ย้าย channel มาใช้ของ channel Akito นะไม่ใช้ channel กับเกมเมอร์นะโอ้ อาจจะ อะไรกู
ร้านแป๊บ
รีแบบ restart ไหนนะไปเลยไม่ต้องสนใจเลยทั้งสิ้นนะ
แม่
ว่าผมรู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เรียบร้อยไอ้ลูกบอล กูเก่งไหมล่ะ
เก่งเก่งเก่งตบมือตบมือเก่งเก่งเก่ง
หัวไปละ ตบมือสีรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอครับ
ใช่ครับตอนเวลาเริ่มงานครับต้องตัดริบบิ้นก่อนครับ
พ่อสิครับแล้วผมก็ไปกันต่อนะครับกับด่านที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมไม่ได้อ่านนะ ตอนนี้เสียงคุณปาล์มก็หายไปนะ
เสียงหายครับ นี่ดวลปืนกันครับ6 นัด
Headshot นะคุณปาล์มเสียงกำลัง
นี่ครับโอ้โหยิงเดียวหัวกระจุยเลยเหมือนนี่ยิงลูกซอง10 นัดรวดอ่ะ
รู้สึกด่านนี้ผมเคยจะเล่นไปแล้วนะแล้วผมก็ไม่เล่นด่านซ้ำนะ คุณรู้ยังชื่อ part มันชื่อ part ว่าอะไรครับคำถามแฟนพันธ์แท้เอ้ยด่านในตำนานมาแล้ว
เฮ้ย ในตำนานอีกแล้ว
อาจจะ
เดี๋ยวก็จะเรียกว่าทำไมเรียกว่าในตำนาน
ลูกขับจักรยานเป็นไหม ลูกขับจักรยานสิ
เฮ้ยลูกไม่ยอมขับอ่ะเดี๋ยวรู้ไหม ว่าจักรยานฟิตเกียร์ราคาแพงนะลูก
ผมขอไม่ออกความคิดเห็น จงลุกโชนขึ้นเฟรมไคเซอร์จงร้อนแรงและดุดันที่เหมือนใจของฉันเลยอินเตอร์เทนจัม เอ้ยจะ
โอ้
ได้ด้วย
ติดเลยเนี่ยอินเทอร์เทนจัมอะติดเลยเนี่ย
มันเรื่องนี้มันนานนะครับ เอ้ยแล้วมันขับจากเอ้ยดูขามันดิ
ใจ เอ้ยขาเท่อะ
เอ้ยลูกขาผม
ขา
ลูกลูกลูกขาผมลูกขาผมลูกขาพ่อพ่อลูกขากู เฮ้ยแล้วมันขับจักรยานอย่างไรดูขามันดิขาดข้างหนึ่ง เฮ้ยเท้าใครอะ
เฮ้ย ล็อกเว้ยแสดงว่า
ใจไม่รักขับไม่ได้นะ
คนเนี้ยล็อกมาก
การขับจักรยานแบบนี้มันต้องใจรัก
ใจนี่ต้องแข็งมาก
แล้วเราก็ตกแมปตายนะ
ใจแข็ง
รู้สึกเราจะเฟลไปนะครับครับข่าวเนี่ย
เฟล ไม่ใช่แฟน
fail fail ก็ fail ไงก็ออกเสียงว่า fail
เขาบอกเมื่อกี้บอกว่าแฟนไม่ใช่เหรอ
fail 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 fail
เออ
แล้วคุณ ลืมพูดอย่างนั้นผ่านไม่ได้หรอก
เฮ้ย เออ
ไปได้แล้วขาไม่หักเนี่ยนะเป็นลาบอาวุโสสุด
ไม่มีโลกเป็นร่างอันประเสริฐสุด
search เราจะปะเอ้ยจะ
แม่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 เรียงกาไปครับ
ลูกลาก่อน เราคงได้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายลูก ชาติหน้าตอนบ๊ายบาย
ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อไม่ใช่นะครับ เฮ้ยตรงนี้จำได้พุ่งไปอย่าโดนไม่โดนไม่โดน
จำได้ว่า นี่ คนไทยบินได้
พี่ตูนครับคนไทยบินได้อีกนิดเดียว ตายก่อนครับ <laughs> ตายก่อนครับ
คนไทย ได้
เราก็จะเล่นด่านนี้ผ่านนะ
นึกว่ามันจะผ่านครับ
แล้วสรุปว่าคลิปนี้มันชื่อคลิปว่าอะไร
สู่ความเวิร์มาอันไกลโพ้น
นี่คุณไม่รู้เรื่องของช anel ผมเลยเหรอครับนรกเกมคัมแบ็ก
อืม
นรกเกมคัมแบ็กครับ
นึกแป๊บ
นี่คุณไม่ได้ติดตามช anel ผมเลยใช่ไหมแล้วคุณก็มาขอให้ผมให้เป็นคุณเป็นแขกรับเชิญไอ้แขกรับเชิญ
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่บอกเลยนะเว้ย
subscribe ยัง
ซับแล้ว
แล้วคุณปาล์มครับ
ฮะ
คุณปาล์ม subscribe ยังครับ
ซับแล้ว
sub แล้วใช่ไหมครับอุ้ยหัวแขน แขน
คนไทยบินได้ครับ
แขนกู เย้
เดี๋ยวก็เลย ไป สุดยอดยอดของความ เมืองมา
กูบ้าแล้วกูบ้าไปแล้วกูบ้าแล้ว
อืม
อะไรเอ่ย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
เด็กแม่งเทพว่ะ
You only one friend เด็กไม่โหดมาก
พีซเพ ได้โปรดเล่นกับฉันฉันต้องการเพื่อนเพื่อนพ่อสิครับ
แล้วเราต้องขับไปด้านหน้า
จะ อุ้ย
โอ้โหปั่นเป็นชิ้นๆเลยเนี่ย ชิ้นดีด้วย ชิ้นดีด้วย ซื้อขายได้ชิ้นละ50
stun แป๊บ stun แป๊บครับ มันต้องการเพื่อนใช่ไหมไปเล่นกับพ่อไปกูจะพุ่งแล้ว ได้แล้ว จะมึงจับขากูเหรอ มึงจับขากูเหรอ กูเจ็บนะ
ไม่ได้
ขากูหักไหมเนี่ย
ไม่หักหรอก
เอ้ยล้มไม่เอาล้ม สวยไงติดอ่ะ
ที่นี่เป็นที่ที่คนตายบ่อยมาก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่ใช่เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ นานๆทีก็จะมาเล่นที Not Porus Rival Happy Wheel อ่ะฉันคือซันตาคลอสฉันจะมาส่งของขวัญให้เด็กๆ
เด็ก
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way
กินแล้วบอก
What the hell มันคืออะไรกูเกือบตายแล้วสัตว์เฮ้พอมึงสิกูบินแล้วกูจะบินไปแล้ว กูจะไปสู่พื้นทางโดยไม่เป็นอะไร
แล้ว
กูเกือบตายแล้วนะ
เถิบไป
กวางเรนเดียร์ของกูกวางเรนเดียร์ของกูมันพังแล้วกูไปยังไงกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอาอะไรมึงล่าง
Time to fly บิน บินขึ้นไปให้หิมะหมดแล้วกูจะไปถึงไหมกูไม่รู้เหมือนกัน กู
เสียบตูด
ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ คุณเอได้ยินเสียงรบกวนไหม
มีไฟ again
ฝ่ายอากาศบินรอบ
เดี๋ยว
บิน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 อีกนิดอีกนิดมันจะ
ช่วย
เฮ้ยไม่เอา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 มีดไม่เอามีดกระโดน โอ้ยของฝันตกหมดแล้วแล้วกูจะเอาอะไรไปส่งเอาหัวของกวางเรนเดียร์ของเราไปส่งดีกว่าเฮ้ยนี่มันเอลนี่นะนี่ก็กวางเรนเดียร์เฮ้ยเฮ้ย
ดู เฮีย ไปแล้วเรียก
หิมะหมด หิมะหมดหิมะหมด รับกูทีไอเด็กโง่
หมด
อีกนิดเดียว Merry Xmas World
วอลลี
เราก็ไปดูลูกน้องเราเป็นไงบ้างนะลูกน้องเราก็ตกเหวตายไปกี่คนนะ หนึ่งคนนะ แล้ว
ลูกน้องโดนทับตั้งหลายคนนะ ที่เห็น
เอ๊ะแล้ววันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันที่17นะเป็น Merry Christmas ด้วยไง Happy Wheel Future Happy Wheel ในโลกอนาคต
17วันเสาร์ 17วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
สอบไปแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยด่านนี้คุ้นๆอ่ะ เฮ้ยด่านนี้ด่าน นี้มันด่านเจ แคท ด่านนี้ด่าน JB นี่หว่าอันนี้มันปาดาบใส่คนอ่ะ คิดถึงจุงใบ เฮ้ยแล้วด่านนี้คุณจำได้เลย
ว่า
หูแตกตายไอ
อ๋อ
เอาเป็นด่านที่นี่เอ๊ะแล้วในรูนี่มีอะไรอ่ะไปดูดีกว่า จะ โอ้โหจำได้ละด่านอะไรไม่ต้องบอกกูก็รู้เลย
อ๋อ
ไอ้ด่านเนี่ยมันให้กระโดดตกไปในท้องฟ้าแล้วให้เรารอดอ่ะ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ เป็นด่าน Temple Run เป็นด่านปิดท้ายของวันนี้นะครับ
ท้ายครับปิดท้าย
ภารกิจก็คือให้เราเก็บเหรียญไปเรื่อยๆจะตก
ร่วง
damage
ฟูเฟล
โอ้พระเจ้า มันแย่มากตามมาวะเอเอดูให้หน่อยดิเอเอตก
อ๋อปีศาจครับปีศาจ
ไอปีศาจใน Temple Run ใช่ไหมมันชื่ออะไรคุณ รู้ไหม
Yes sir
คุณ
ไม่
ไอ้แล้วคุณปาล์มยังอยู่มีชีวิตรอดไหม
อยู่ยังมีอยู่ไอ้เหี้ย
อย่าพูดคำหยาบในรายการนี้ครับ
อุ้ยขอโทษ ขอโทษขอโทษเมื่อกี้เฟล
fail เยอะมากเลยรู้สึกจะข้ามไม่ได้ผมไม่มีประสบการณ์ผมไม่เคยเล่น Temple Run สวยสวยยังไง
ชื่อ
ไปแล้ว แทนที่มันจะพาไปส่งถึงไอ้นี่นะด่านจบ โอ้ย
ไอ้ถ้าไม่เป็นมันพาไปโคตรดีเลย ไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรครับ
เราก็เล่นด่านสุดท้ายคือด่านโปเกมอน training นะให้เราเลือกตัวละครเอาตัวไหนดีเอ เอาตัวนี้ได้ไหมครับ
แบบถึกๆดีเผื่อแบบอาจจะมีอะไรขวางหน้าขวางทางอยู่
เอาเด็กไหม พอลูก
แล้วแต่ครับ
หรือก็เอาเด็กอ้วนเนี่ย ผมได้ตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นบ้างดีกว่านี่เลย โอ้แมรี่ แมรี่กับเจสเปอร์เนี่ยเจสเปอร์I choose you ฉันเลือกนายไปกันเลยนะครับ
ไอชูดูฉัน
มึงเห็นกูโปเกมอนเหรอเอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะหวัดดีที่รัก เอ้ยคุณแอบมีแฟนใหม่เหรอ นี่คุณมีพลังมากขนาดจนทำให้แฟนใหม่ของผมนี่ตายได้เลยครับแมรี่
โอ้โหใจเย็นครับเฮ้ยมันนี่จะขับได้ไงวะ
เขาไม่มีแขนเขามีพลังเฮ้ย เธอ แมรี่ยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม
ไม่ชูเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตายคู่นะแล้วคนที่ ไอโปเกมอนตัวเมื่อกี้ต่อยก็คือแมรี่กับเจสเปอร์นะแล้วก็เร่ง speed ไปเลยนะ แล้วก็เบรก จะ
ถอยหลัง
คุณมีแฟนใหม่เหรอ
พันโวโวมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมั้ง ลงไปลงไปสิฉันจะสอนต่องานของคุณเองนะ
ไปแล้ว
วายแฟนฉันตายแว แว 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 กลายเป็นเด็กไปแล้ว
ติม
จบ <laughs> แล้วเราก็ขอปิดฉากของเกมนี้ไปเพียง
กลายเป็นเด็ก